สวัสดีครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับที่ Play Store ของเรานะครับอัปเดตเองอัตโนมัตินะครับส่งผลให้เครื่องมือถือของเรานะครับ ช้าลงนะครับหรือมันค้างนะครับ สาเหตุหลักๆก็อาจจะมาจาก Play Store ที่อัปเดตเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาแก้วิธีนี้กันดูนะครับว่าจะได้ผลจริงไหมนะครับขั้นแรกก่อนนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับผม แล้วก็ไปที่ขีด3ขีดครับมุมบนซ้ายมือสุดเห็นไหมครับตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็มาตรงที่แอปและเกมของฉันนะครับคลิกเข้าไปเลยตรงนี้ เดี๋ยวลองมาสังเกตดูนะครับว่าตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่าอัปเดตอัปเดตตรงนี้ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่ายังปิดอัปเดตอยู่ Play Store ยังไม่มีการอัปเดตอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าสังเกตว่าถ้าเราเข้ามาดูตรงนี้นะครับแล้วมันจะมีขับตรงนี้อยู่เห็นไหมครับ กำลังอัปเดตเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้ครับ จะขึ้นมาแบบนี้กำลังอัปเดตถ้าเห็นแบบนี้นะครับให้กดหยุดก่อนนะครับ กดหยุดแบบนี้นะครับสังเกตว่าถ้ากดหยุดแล้วจะขึ้นอัปเดตตรงนี้แสดงว่า Play Store ของเราได้หยุดอัปเดตแล้ว นะครับลองเข้ามาดูนะครับตรงนี้นะครับถ้าเขากำลังอัปเดตอัตโนมัติอยู่ให้เรามากดหยุดนะครับเพราะว่าถ้า Play Store กำลังอัปเดตอัตโนมัติเอง ตรงนี้นะครับทำให้มือถือของเราค้างหรือรวนขึ้นเพราะมันจะกินทรัพยากรในเครื่องของเราได้ นะครับ ถ้าเราอยากจะอัปเดตเราก็มาเลือกตรงนี้ครับแล้วกดอัปเดตทีละตัวดีฟ่าเนาะโอเคนะครับเข้าใจตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูอีกส่วนนะครับผมอีกส่วนก็คือตรงนี้ครับ ไปที่ตรงการตั้งค่านะครับภาษาอังกฤษคือ setting เนาะ นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับอัปเดต แอปโดยอัตโนมัติ นะครับเมื่อกี้นะครับสังเกตว่าผมยังไม่มีอัปเดต ใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนี้นะครับผมจะมาตั้งนะครับ จะลอง ผ่านเครือข่ายใดๆก็ได้หมายถึงว่าตรงนี้ถ้าผม คลิกเลือกตรงนี้นะครับ จะสามารถอัปโหลดผ่านเน็ตซิมหรือเน็ต Wi-Fi ก็ได้แต่ถ้าผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถอัปเดตจากเน็ตซิมได้ถ้าผมใช้เน็ตซิมนะ แต่ผมต้องอัปเดตผ่าน Wi-Fi เท่านั้นนะครับถ้าผมใช้ Wi-Fi ผมสามารถอัปเดต Play Store ได้ แต่ในที่นี้เพื่อแก้ปัญหาไม่ให้ Play Store ดึงเครื่องของเราให้ช้าลงนะครับ ก็มาปิดเลยครับ อย่าอัปเดตอัตโนมัติเลยครับกด แค่นี้ครับ เพียงแค่นี้นะครับเราก็สามารถปิดการทำงานของ Play Store ได้แล้วครับโดยที่ Play Store ไม่สามารถอัปเดตแอปพลิเคชันในเครื่องของเราได้ ถ้าจะอัปเดตเราเข้ามาตั้งอัปเดตเองดีฝ่าเนาะ อย่างนี้ดีฝ่านะครับจะช่วยในการ ใช้งานของมือถือเราด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ วิธีการ ปิดอัปเดตเพื่อดึง นะครับทรัพยากรในเครื่องของเราให้มีความเสถียรมากขึ้น แล้วก็สามารถไปใช้ทรัพยากรอย่างอื่นให้มีประโยชน์มากขึ้นนะครับ ถ้าเราเปิดอัปเดตเอาไว้นะครับ Play Store จะดึง ทรัพยากรในเครื่องของเราให้มันใช้งานหนักมากขึ้น เหตุผลที่ว่าทำไมเครื่องของเราอืดช้านะครับ เพราะเหตุผลบางอย่างนะครับ ผมขอย้ำนะ บางอย่าง แต่ไม่ได้หมายถึงทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เผื่อจะเกิดประโยชน์ทำให้เครื่องมือถือของเราเร็วมากขึ้นนะครับผม โอเค ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ